สวัสดีครับ พบกับหนุ่มอุดรต่างแดนนะพี่น้องเมื่อนี้มาเยี่ยมแรงงานไทยนะครับ เมื่อนี้สังสรรค์กันครับวันหยุดนะครับ สังสรรค์กันนะครับ
มาเด มาสาวใส่ยินไอ้ว่าได้อ่านแต่ที่
อ่า นี่แหละครับ สังสรรค์กันครับเลี้ยงส่งไอ้ไส้เพื่อนนะครับ
รู้กันที่ว่าตาย มันบ่อยากกับบ้านลำตา
นะครับ
ใจโตยั่วยวนกุลาห้ามบ่ได้ดอกลาเพราะตายมันเห็นเต้นตุกเต้น ตุกเต้นตาแดงคือตา ลา
นะครับ
ซ้าย น้ำตกยายหยอกง่ายเดียงให้เห็นสัก
อันนี้ก็บาร์ใบนะครับมาสังสรรค์นะครับเพื่อนไอ้หมู่พวกเพื่อนสิกลับบ้านนะครับเลี้ยงทรงนะครับเลี้ยงทรงนะครับ
ทวน หาน้อง อยากจะได้อยากได้นอนยอง ยอง ลวงก่อนอยากขึ้นเหนียวอ่อนอ่อน
มาอยู่ไอ้โมซับ
เพื่อได้เพียงเ
โมซับทัดสิเล็กนะพี่น้อง
แล้วพอแล้วคนงามกัน ฝันให้ตามาเช้าใจเด
ไปแย่พี่กรณ์พี่กรณ์ ไอ้กรณ์
แต่เพิ่มมักสาวใจ
ลงยูทูบเลยเนี่ยลงยูทูบเลยเนี่ย สังสรรค์ครับเลี้ยงส่งไอ้ไส้กลับบ้านครับ
มาเด
นะครับ
มาสาวใส่ยินไอ้บ่ได้อ่านแต่สิ่งมันหลอดตา
นี่นะครับผู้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 เราจิกลับบ้านครับผม
ทุกคนกับทุกตาฉันว่าอยากจะสิว่าลูกยาง
ครับผม บรรยากาศ งานเลี้ยง
ตัวยั่วยนโนราห้ามว่าได้หลอกลาแต่ตายมันเห็น
ส่งนะครับ
กุ้งเต้น กุ้งเต้นตาแดงตาฟ้าก็ไม่อยาก
นะครับบาราใบนะครับ
ไม่ชัด ยกใหญ่
บาราใบต้องบาราใบคุยกันนะครับ
โยกใหญ่ยวนแค่เย็นชัดใจมันหักในสวงห่วงหาแต่นั้นนองอยากได้เด้อยากได้นอนในห้อง ในหลวง หลวงความอยากที่วันอ่อน
บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับ
ใจเก่งจริง นอนแล้วนักกันท่าในฝันในตามักสาวไทย
ครับผม
เด้
ตะควันตะควัน ไอ้ควัน ไอ้ควัน ครับ ครับบรรยากาศงานเลี้ยงนะครับเลี้ยงส่ง พี่ใหญ่นะครับพี่ชายนะครับ นะครับ ขออนุญาตถ่ายรายการนี้ เป็นรายการก่อน
ระกิ่งไปมาตกเพียงเป็น
ครับผม
พอกูเมาเป็นตาน้อย
ไปเรื่อยๆนะครับ
ปากบ่เบียคนลอย
บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับ
บ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจน้องห่วงบ่หาย
พี่ใหญ่นะครับที่ที่จะกลับบ้านนะครับครบห้าปีหกปีแล้ว
แทนว่าเขาหัวลอย ว่าเขาหลอกว่าเขาตัว แทบได้ห่วงแอนเขาคิดบ่เศร้าได้นอน กุม
บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับ บรรยากาศงานเลี้ยงนะพี่น้อง
ว่า
จังมาเล่นน้ำร้านนะครับ
สมางเยี่ยมแล้ว
มือขึ้นร้านร้านกับมาหานะครับ
รับสมางเยอะ
ร้านกับมาหานะครับ
คืนนี้โอ้วันนี้รับสมางยัง เอ้ยไม่ได้ที่เขาจังเมื่อหมดความหวังฉันเขานั่งผู้เดียวอย่างนั้น
บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับ
ภาพติดตาบอกว่าไม่เหนื่อย
เอาลงยูทูบ เลยนี่
ไม่นานก็หัก
เอาลงยูทูบ นะ
หลุดแทบแทบ ตั้งใจดีคืนนี้ต้อง
เอเบม บอกแล้วแม่
เอาจริง
เราบุหูจังห้องนี่
ถึงผู้หญิง
บอกไอ้มาหาแล้วบุหูจังห้องนี่
ดีกับเขาหรอกนะ สักวันลืมเขา เลือดเขาตา เมื่อกายนางคิดไปได้หน่อยเดียว
ไอ้มันสัมภาษณ์นะครับถ่ายรายการได้มาเนี่ย
เอาเอา
ลง ยูทูบเป็นไงครับ
นี่ก็หัวใจ
ไอ้
หัวใจตรง
พอดีนะครับคนคนมีรับครับ
ครับ
ลงหา
ครับผม
มาอิสราเอลกับสี่ปีแล้ว
กับความ ใจ
อ่าเป็นได้ไงไอ้
ครับ ฮะ
กับจงสบาย
ไอ้ทำการทำงานอยู่นี่เนาะเป็นยังไงครับ
การทำงานก็พอได้เยอะนะ
อืม
ผู้ใดมีลูกมีเมียก็ส่งมาเฮ็ดเอาเลยนะครับ
ว่าไม่ความดี เธอจะ
ครับ
เฮ็ดก็บ่หนักปานใดเงินเดือนก็สี่ห้าหมื่นแหละครับ
นะที่ทูลห่วง ห่วงเธอ
ครับผมให้เขาอยู่บ้านน้อยเนาะ
ฉัน
ไปก็อยู่บ้านเนาะ
ครับ
ตัว
ใส่พูดเล่นอยู่ครับ
ผม
ไม่เหมือนตัวแต่ก็ขอ
ครับแล้วเมื่อนี้ ทางเลี้ยงทงไอ้ใช่เนาะ
ครับ
ยิ้มหน่อย
ไม่
มื้อนี้ก็ม่วนกันจักหน่อย
นะ เธอจะยิ้มหน่อยนะ
ครับครับผม บรรยากาศงานเลี้ยงนะครับพี่น้อง
จะที่ตัดตันอะไรไม่ตี
เราอยู่ ครับ
เจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิต ขาดเธอนี้เหมือนร่างไม่มี
คนเดียวนะครับ
ชีวา
คนบ้านเขานะครับประเทศอิสราเอล บรรยากาศของพักนะครับ
มามาอ้อยมาวันเลย มาวันของตั้งให้ไม่ปากปวดแต่ใจคิดถึงเจ้าเออ
บรรยากาศของพักนะครับ แต่ไอ
เอา
อันนี้
เออถึงตาวัดแดง
โมซาบซัดฟิเล็กนะครับพี่น้อง
บทเพชรไอ้ที่ผู้ที่เสียงผักทุกคนเจ้าให้ได้
โมซาบซัดฟิเล็กนะครับ
คิดถึ ง เวียดนามเด นอง ไปแล้ว
นะครับเนาะ
เอากบเปลี่ยนมาในตัว เออ มาดูกบเต้นนะ
ถามจากคนเนี่ยมั้ง
ใครไม่ดูใครไม่เห็นกบเต้นนะออกมาดูกบเต้นนะ
ไปเลย ไปทำไปทำไอ้
ว่าได้หรอ
ว่างอยู่
ถ่ายรายการนี่
เดี๋ยวรายการนี้
ฮะ
ถ่ายรายการนี่ลง ยูทูบ นี่ไอ้เนี่ย
โอ้ไทยไทยครับ เอ้าก็เป็นช่องมีช่องยูทูบอ่ะ
ไม่เนี่ย แม่งครับผม
โอ้ย
ไม่ได้สัมภาษณ์เนี่ยมาเนี่ย
มามาสัมผัสเพื่อนเพื่อน
<laughs> แล้วพี่น้องแรงงานไทย ที เอ ซี โอ้ยเต็ม เต็มชุดเลยครับวันนี้ครับ
พูดครับพูดครับ
ครับผม
เองถ้าซาซึ่งมัน
วันนี้ก็ ครับเจ้าเจ้าภาพนะครับ น้องไส้น้องไส้ ไอการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับเป็นเกียรติการต้อนรับนะครับ เมื่อขึ้นกับอยู่น้ำกันนะครับเมื่อขึ้นกับอะไร อยู่น้ำกันกันเลยว่า ถือโอกาสนี้ ลงมาเหรียญน้ำหนองน้ำนะครับ
เมียเด็กต้องมันตรวจเช็ค
นี่แหละครับป๋าใหญ่ครับ
ร่างกาย
ป๋าใหญ่
ต้อง
กำลังร้องเพลง
ได้ มา